สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับนายหูดำกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะมากินเมนูแซ่บๆค่ะมื้อนี้ค่ะอยากหลายเนาะเถอะเนาะน้องสะใภ้เพิ่นซื้อมาฝากพร้อมค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่น
ดูค่ะ เมนูอหย่างเถอะมื้อนี้
หอยนางรมพี่น้อง
อืม นี่ หอยนางรมแช่เย็นเนาะค่ะนี่พี่น้องหอยนางรมแช่เย็นกะกินกับอันนี้ค่ะนี่
อืม
มีพริกเผาเนาะเธอเนาะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นบ้าเพิ่นเอิ้นนะ
แม่นเด้อ
น้ำจิ้มส้มนะแล้วก็หอมเจียวค่ะหอมๆแซ่บๆหวานๆกินกับผักกระถินเนี่ยค่ะแบบเนี้ย แซ่บๆเนาะค่ะมาค่ะแก้เมื่อยกันค่ะ มาได้อค่ะพี่น้องมาสีใหม่อันนี้น้ำเสริมเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ
หอยนางรมแช่เย็นค่ะพี่น้อง กินตั้งแต่เธอออกซัวใส่กันแล้วเบา
อืม
โอ้ยมันไหลๆมาเด้อค่ะมึงดู อืม นี่เนาะแต่กี้คิดอยากตัวใหญ่ๆสดๆให้นั่นเนาะเธอเนาะ
แม่นเด้อ
เดี๋ยวเราต้องลองสักเทื่อนึง ตัวใหญ่ๆคือเพิ่นน่ะนะสดๆน่ะ มาคลุกใส่กันว่าให้สิบ่แซ่บบ่
คุกเนี่ยคุกเลยเหรอ
มันบ่ จั่งซี้ อืมเอากินเป็นคำก็ได้ดอกกินนำกันเอา อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม อันนี้ขาวโพดเนาะไป
อืม
เนี่ยมัน
เดี๋ยว
เยี่ยมมาก อืม หอยตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ดี ในระดับมันอยากหลาย อืม ใส่หอยหอมเจียวเนาะ มันกินคำเป็นคำ
มากินพี่น้องอืม
อืม หวาน พาไปแจกอาหารค่ะมื้อนี้พี่น้อง ไปกินบ้านให้หวาน แล้วก็คิดอยากเป็น ปกติในหัวหน้าเราจะ ไม่ค่อยเห็นเรากินแนวอันแบบนี้เจ้ะ อืม ผักแซ่บ
อืม
นะ อืม พริกเผาค่ะ เจียวส้มเอา อืม
มันเข้ากันดีเนาะ อือ
ผักกระถินนี่มันจะมีอหย่างสักอย่างเยอะค่ะ เวลามากินกับอันนี้
เข้ากันบ่
หวาน ถ้ากินแต่เพิ่นนี่ผักกระถินบ่ได้หวานเด้ ถ้ามาใส่กับหอยนางรมมันเป็นอย่างนู้น เพิ่นก็คิดค้นหาแนวกินได้เด้เนาะ พูดถึงว่า หลักสูตรของแต่ละคนนี่นะ
วันนี้คือเขามาเสีย
อิหยังกินคู่หยัง อืม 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 ว่าหน่อยๆบ่แม่นเด้อเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้น่ะ อืมเอามา
เอาเลย
อืม อืม ตัวใหญ่ค่ะ แซ่บบ่
ครับ
อืม เดี๋ยวหัวเมื่อคืนนี่ค่ะ แต่มีผู้เดียว ห่อหนึ่ง ฟาดกันเหลื่อมๆ
ให้ยังบ่ได้เกี่ยว
ใครงั้นก็ไม่ได้พี่น้อง มื้อนี้ใครแน่เนี่ยค่ะคือพายุสิมาอยู่ตะวัน สงมันเงียบไปเนี่ย
อยู่ช่วงมัน มันสิมา
เมื่อคืนนี่กำลังมาสิมาเฮ็ดงานอีกครับ บึ้มบั่มบึ้มบั่มมาอีก อืม แซ่บค่ะ หอยนางรมแช่เย็น ยำกระแซ่บ
น้ำเข้ากันแล้วเหรอ
หืม
น้ำแบบใด
ทำแบบเดียวกันอ่ะ ไปอยู่ร้านบางร้านเพิ่นซอยพริกสดใส่ มันก็แซ่บ อืมลืม เดี๋ยวแกงเห็ดผึ่งมาสดกันมา เห็ดผึ่ง เสียดาย อืม พี่น้อง
อืม
อืม
อืมมันน้ำมันเลย
อืม
เอาน้ำกันลืม
พริกเผากระแซ่บเนาะ เข้ากัน
เข้ากันเบิด
หอยนางรมสดดีดีค่ะ อืม อืม กระถินเธอเก็บบ้านแม่ตู้วะเนี่ย
อืมงามงาม
น้ำกระดอนนี่ ต้นใหญ่ปะ
ใน
เมื่อหนาไปเก็บมากินกับซุปน้ำไม่สม อยากละ
เอาบ่นี่
อืมอืมไม่นะ สดกินเล่น อืม
ยังไงอ่ะ ไปมัน
อืมไม่ก็ละอืม อืม
เอา
อยากออกเนี่ย
เอาสิ
อืม
จะได้คน
เขาต่อได้ไหมค่ะ อืม อยากเนาะ
อยาก
ก็มือหนึ่งสิบห้าเธอกินนะนะ ไปนั่งว่ามีอยู่ในโตเพิ่นนั่นนะ
อืม
เห็นว่าคือเพิ่นกินนั่นเนาะ ก็สิหวานจ่วยๆในวันนั้นเราไม่ค่อยกินเราเคยกินเทื่อนึงอัน แล้วเสริมพาไปกินอย่างก็เดอะซีฟู้ดบ่
อืม
เจ้าของร้านมันแกให้
อืมจ้ำของมันหวาน เดี๋ยวเป็นไม่กินหรอก
อืม ไม่รู้ว่าหอยมีอยู่เนี่ย
อืมมีเนาะ
ที่หลี ไม่รู้ว่าหอยหอยนะอยู่ในหัน ใจจอยรีบๆไม่รู้ว่าหอยจะอยู่ย่านใดของมัน ไปกินงานอยู่ละหัน เลาะแกพักกระถินไว้งามๆ
ไม่
แต่เพิ่นเอาอ่อนๆอีหลีมันเนี่ย
เออ
อืม
ต้องให้ลูกค้าอย่างที่บอก
อืม อยากให้ลูกค้ามันกินสดๆนะ คณะเสือน
จับเนาะ
คณะเสือที่ตลาดนะเหรอ มันก็สดอยู่ แต่ว่าต่ำน้ำมันนะผักกระถินน่ะ เพราะมันเก็บอ่อนๆลงไปอีหลีพุ่น อืมแซ่บเนาะ มันโดนกินเทื่อค่ะ อยากไปเบิ้งหม่องเพิ่นเลี้ยงหอยนางรมนี่ จะไปเบิ้ง ให้มันอยากไปสวนนี่ดีนะ จะไปเบิ้งสวนทุเรียนกับอันนี้แหละ หอยนางรม หอยแมงภู่เคยเห็นเยอะ เคยเห็นในทีวีด้วยเหรอคะ อืม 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 เมนูสุดแซ่บ ให้หัวหน้าเรากินเก่งกว่าสุดๆอีกชั่วโมง ก็เรื่องหมกสมหมกแซว
อืมพอแล้ว
อืม ที่แซ่บที่นัวกับบ่ได้อยู่น้ำอัน หอยหรือหยัง น้ำจิ้มนะแล้วนะ น้ำจิ้มเป็นตัวแปรเลยค่ะ อืม อันนี้มาซิมกันมา เปลี่ยนกันค่ะ สดแกงให้เพิ่มเลย
เกี่ยงมาเขาเนี่ย
อืม อืม แกงให้เพิ่ม
อืมกลมห่วงดีแล้ว
อืม
ที่ห่วงจริง
ก็ไม่ให้เพิ่มกับนี่ตีกันเนี่ย แม่ที่เนี่ยเรามาแกงไม่นะ อีหลี เขาเราใส่ตะไคร้แบบเงาๆสิ อืม อืมจ้ะ
แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดหยังก็แซ่บเมื่อเสริมมากินเห็ดมักหน่อไม้
โอ้ห่อดีว่ะ
อืม นี่ดูเดี๋ยวจะเห็ดเต็มถ้วยเลย ของแถลงมาเถอะเนาะ
อืม
ย้ำเห็นกับปั่นห้องคำปะนี่พี่น้อง
นี่เรามันก็ได้มากันทำ
อืม
มันยังได้ทำโมเนี่ย
ไม่เห็นว่าเกิด
อืม
เพิ่งก็ไปจอบมังที่คือเคยเกิด
อืม
อืม อืม อืม อันนี้ผมพี่เข้าไปคำในมันหื้อละ
ไม่ปุ๋ยไกลบ่มีเนาะบ่เคยเกิดเนาะ ไม่ด่วนเอาดีเนาะ เพิ่นได้เฮ็ดทานติ
งูตัวที่ว่าเสริมกับนายหูดำเห็นเนี่ย ก็ไปใส่หลังนะเถอะเนาะ
บ่เป็นใจอยู่นี่
เพิ่นอยู่น้ำนี่เหรอค่ะ
โตใหญ่ใหญ่บ่ได้ขวางทางเขานาเลย
อืม ว่าละเฮ้ยได้ปิดประตูหัวบ่นั่นเถอะ
ปิดแล้ว
อันตราย อืม เดี๋ยว มันทงน้ำยัง อืม พอค่ะแซ่บ อืมเต็มถ้วยแล้ว
อิ่มครับ
อิ่มแล้วพี่น้องพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับนายหูดำกับหาพี่น้องมาสุดแซ่บค่ะ พากินเมนูหอยนางรมแช่เย็นเนาะค่ะ น้องสะใภ้เป็นออกมาฝากแซ่บพี่น้องสองกล่องเนาะค่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็เด็ดๆกินกับพริกเผาหอมเจียวนะคะที่เด็ดกันยอดผักกระถินเลยเด้อค่ะ ตบท้ายกันด้วยไอ้นี่ล่ะค่ะ แกงเห็ดกับปิ้งปลาทูของนายหูดำ กินง่ายๆค่ะกินหยังละก็เลี้ยวเนาะค่ะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ <laughs>